ต๊อด ปิติทายาทสิงห์ประกาศข่าวร้ายหลังเจอความสูญเสีย เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับต๊อด ปิติ สามีนางเอกนุ่นวรนุช โดยต๊อด ปิตินั้นเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย โดยต๊อด ปิตินั้นได้โพสต์ระบุข้อความหลังสูญเสียคนสนิทว่า แล้วเจอกันใหม่นะเอก โชคดีนะ รักมึง ซึ่งพบว่าชายคนดังกล่าวนั้นทำงานในบริษัทสิงห์อีกด้วย หลังจากนั้นด้านพี่ชายเต้ภูริศเคลื่อนไหวทันที โดยเข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิยกมือไหว้ และหัวใจสีขาว เพื่อร่วมไว้อาลัย